เราหยิบนะคะเราใส่เสี่ยงทายใหม่เข้าไปนะครับคนละชุดกันนะครับ ไม่มีการล็อกใดทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามือพิธีกรยังสั่นอยู่อย่างนี้เลยนะคะเนี่ย เอาละครับตอนนี้ จะเข้าสู่พิธีเสี่ยงทายครูออฟฟี่ครับมา ขอบคุณสามสาวค่ะ ส่งต่อเลยค่ะมาแล้ว เริ่มต้นที่หมายเลข3มิลกี้ครับ มิวกี้ส่งให้พี่กิตตี้นะคะ มิวกี้ ได้เลข15เลขคี่ครับ รองชนะเลิศอันดับ1ครับมิวกี้มาด้านนี้เลยลูก เก่งมากมิวกี้เอากระดาษไปด้วยลูก ต้นเดือนนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไรนะคะเยอะไปหมดเลย <laughs> น้องกุลลูกหมากุลจิราผู้ทองอยู่ครับ น้องกุล ได้หมายเลข1เลขคี่ครับ เอาละเอาละ ถ้าคี่หมดก็ต้องจับใหม่นะคะ เอาละเอาละ ถ้าคี่หมดก็จับใหม่นะคะ น้องพานได้เลข11เลขคี่ครับ เอาสิ เอาสิ วิกกี้ หนู เอาละวิกกี้ แม่ครับวันนี้วิกกี้นอนมาเต็มเหรอครับแม่ ล้วงเลยลูกวิกกี้ อันเดียวมาแล้ว ไอจะลุ้นคู่หรือขี้อ่ะคิตตี้ยังแกะไม่ออกเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะคะทีมงานแม็กมาแน่นมาก วิกกี้ได้หมายเลข 7เลขคี่ครับ คนสุดท้าย คนสุดท้าย เอาละลูก เขาขี้หมดเลย และ น้อง อะไรนะลูก น้องโปรได้เลข 3เลขคี่ครับ <laughs> จับใหม่หมดนะลูกจับใหม่หมด เนื่องจากตอนนี้นะครับเลขคี่หมดเลย ต้องจับใหม่หมดนะฮะจับใหม่หมด เอาละลูก ขอคนแรกใหม่ลูกหนูยืนรอก่อน น้อง มิกกี้นะคะมาลูกทุกคนกลับไปยืนด้านหลังมาเดิมก่อนลูกทุกคนกลับไปยืนด้านหลังมาเดิมก่อนนะฮะ โอ๊ยตายแล้ว ยืนไม่เป็นที่เลยวันนี้ มิกกี้มาลูก
พี่กิตตี้ครับพี่กิตตี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
ครับ
เดี๋ยว เลขอะครับเดี๋ยวครูตั้มรันเลขแป๊บหนึ่งเช็คเลขแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้จะมีเลขคู่อยู่1 2 3 4 5 6 7ถ้าคู่หมด ก็ต้องจับใหม่ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเลขคี่เพราะเลขคี่จะเหลือแค่1 2 3 3เลขครับ
อ๋อตอนนี้ว่าให้น้องต้องจับเจอเลข
คี่ครับ
อ๋อน้องต้องจับเจอเลขคี่นะคะ
เพราะว่าเลขคู่ออกไปหมดแล้วเกือบหมดแล้ว
เมื่อกี้เลขคี่ออกไปนะคะ ใครมีที่แกะแม็กมั้งครับ ต้องเป็นเลขคี่เนาะ
ต้องเป็นเลขคี่นะครับ เพราะมันมี 15 เลขนะครับ
รอบนี้ต้องเป็นเลขคี่นะครับและมิวกี้ได้เลข 2เลขคู่ครับ มิวกี้ครับไปลูก <laughs> มา น้องกุลลูกมา โอ้ยตายแล้ว ต้องเป็นเลขคี่นะฮะ น้องกุลได้เลข 5เลขคี่ครับ เอาสิ
ตอนนี้เหลือเลข 9 เลขเดียวนะครับ ที่เป็นเลขคี่
เหลือเลข9เลขเดียวนะฮะ มาลูกผ่านมา พี่กิตตี้พร้อม น้องพันได้เลข 9เลขคี่ครับ เอาสิ แสดงว่า อ๋อจับหมดเลยลูกต้องจับหมดเลยมา วิกกี้มาลูก น้องวิกกี้ได้หมายเลข4เลขคู่นะครับ วิกกี้ด้านนี้ลูกวิกกี้ลูก ไม่แน่ไม่แน่ หนูเรียนนะหนูเรียน <laughs> น้อง โปรได้หมายเลข12เลขคู่นะครับ ดังนั้นยังไงครับคุณตั้ม จับ2คนนี้แล้วได้เลขยังไงนะฮะ
เดี๋ยวใส่ใหม่2เลขครับ
อ๋อเดี๋ยวใส่ใหม่2 เลย
เอาก้านมะยมมาให้พี่ตั้มมา
ไปเลยครับ ตอนนี้นะฮะฝั่งนี้คือรองชนะเลิศหมดเลยนะฮะแล้วฝั่งนี้ชิงกัน2ท่านนะครับไปครูออฟครับ อ๋อใส่ใหม่นะฮะเดี๋ยวต้องใส่ใหม่สักครู่หนึ่งนะครับทีมงาน โอ้ย ใครจะมงนะฮะใครจะมงใหญ่หนูน้อยเทพธิดาล้านนาของเรานะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวรอพี่ตั้มสักครู่หนึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปอันนี้เป็นกติกาพิเศษนะครับที่ให้น้องๆร่วมสนุกกันนะครับ ตอนนี้นะครับรอ สำหรับเสี่ยงทายสักครู่นะฮะ ระหว่าง พันกับกุลนะฮะ ช่วงใกล้ๆมาที่ผ่านมาหนูได้ทำบุญที่ไหนบ้างไหมลูก ไม่ได้ไปเลยน้องกุลล่ะคะที่ผ่านมาได้ไปทำบุญอะไรบ้างไหมคะ ไม่นะคะ เอาล่ะ ไม่รู้แหละ ตอนนี้แหละ ทางฝั่งนี้ก็บอกว่าฉันรอรับแล้วตอนนี้รอรับรางวัลแล้วนะคะ ใส่แค่2นี้ใช่ไหมครับ
ในนี้จะมีแค่1กับ2นะครับ ขออนุญาตเป็นเลขคู่เลข2นะครับ เลข2คือจะได้มง นั่นนะ
จับพร้อมกันเลยครับแต่อย่าดึงลูดไม้พร้อมกันนะลูก อ่ะ นะฮะ <laughs> รับมงลูกโอ้โหตายแล้วมาทุกวัดแล้วค่ะมาทุกวัดแล้ว อ่ะจับเลยลูก เอาเลย แป๊บหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตเป็นของน้องพันธุ์ก่อนนะคะ ต้องได้เลขอะไรนะคะ ดีนะคะ และ ต้องได้เลขอะไรนะครับ และน้องพันธุ์ได้เลข น้องพันธุ์ได้เลข1เลขคี่ครับแน่นอนครับมงลงกุญจีลาผู้ทองอยู่ครับขอเสียงปรบมือขออนุญาตแกะนะฮะ อันนี้ให้ดูนะคะให้ดูเดี๋ยวทุกท่านจะงงนะคะนี่หมายเลข1นะคะอยู่ในมือนะคะ แล้วก็ ของน้องกุลหมายเลข2นะครับตามกติกาขอเสียงปรบมือ เอาละครับตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านกรรมการของเราคุณแม่เอไมเดย์นะฮะ beauty blogger ให้เกียรติมอบรางวัลนะฮะในรุ่นนี้อ่ะเด็กๆถอยหลังมาลูก มาฮะ ตายละเหนื่อยเลยนะฮะ <laughs> คิตตี้ยอมรับเลยนะครับว่าการจัดคาบสอนที่โรงเรียนประมาณ9คาบยังไม่เหนื่อยเท่าการแกะอันนี้เลยนะครับ เอาละฮะตอนนี้เราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับให้กับหนูน้อยธิดาล้านนาปีที่2ของเราครับเริ่มต้นที่มิวกี้ก่อนเลยลูกมิวกี้มา ตามกติกาครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ สำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับของทุกรุ่นนะครับก็คือ ทั้งรุ่นเล็กแล้วก็รุ่นโตของเรานะครับเดี๋ยวหลังจากจบงานถ่ายภาพครบถ้วนจะมารับทุนการศึกษานะฮะที่บริเวณที่ตรงโต๊ะ Popular Vote นะครับ ต้องนำสายสะพายมงกุฎและตัวน้องมายืนยันนะครับเพราะต้องเซ็นรับนะครับ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ตามการเสี่ยงทายครับวันนี้เราได้หนูน้อยธิดาล้านนาปีที่2แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้น้องๆที่ได้รับรางวัลทุกรุ่นครับมา standby ด้านหลังเวทีเลยลูก น้องๆที่ได้รับรางวัลนะฮะในรองชนะเลิศและรางวัลชนะเลิศในรุ่นที่ผ่านมาครับมาเข้าแถวด้านหลังเวทีเลยลูกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ลองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนลูกคุณลุกมาถอยหลังมาก่อนนะฮะ นะครับ ตอนนี้นะฮะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ นี่นะครับคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเรานะครับ สำหรับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมารับทุนการศึกษาที่บริเวณโต๊ะ Popular Vote นะฮะในช่วงท้ายและแน่นอนครับมอบรางวัลให้กับหนูน้อยเทพธิดาล้านนาปีที่2ของเราครับน้องกุลเด็กหญิงกุลจิราผู้ทองอยู่นะครับ ใส่ได้ไหมเอ่ย อันนี้ทีมงานมาช่วยกันถอดโกะได้นะฮะ นี่ แล้วควรทีมงานช่วยแม่นิดนึงครับ มอบปิ่นไว้ให้กับน้องกุลนะฮะ สวยมาก เอาละมงลงแล้วเอาสิ น่าจะได้แล้วนะฮะเดี๋ยวใส่ลองประคองไปก่อนนะคะโอ้โหลงเป๊ะพอดีนะคะ ตอนนี้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ เด็กๆครับรางวัลรองชนะเลิศมารอ ขึ้นรับรางวัลถ่ายภาพก่อนลูกขึ้นมาถ่ายภาพก่อนนะฮะโอ้ทุกคนรอรับซองทุกคนเลยนะฮะ <laughs> เอาละครับเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันครับ ในช่วงท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรรมการของเรานะครับ ด้านบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมขอเรียนเชิญคุณแม่เอไมเดย์นะฮะ beauty blogger ชื่อดังนะฮะถ่ายภาพคุณธนากรวงจันทร์หรือว่าคุณเนสผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์เชียงรายมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็คุณณัชยาชัยมงคลครับผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพเอลิเกนต์โหมดเชียงใหม่ครับ